น้องเทนนิสคว้าเหรียญทองแรกของไทย แต่งภาพสวยเชิดชูเกียรติโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี
น้องเทนนิสไทยค่ะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกปารีสเกมสองพันยี่สิบสี่เหรียญแรกเชิดชูเกียรติและร่วมฉลองวันเกิดแปดสิงหาให้น้องกันไปค่ะโอลิมปิกอ่าเราก็เลือกหาเทมเพลตอ่ะสมมติเลือก
่ เทมเพลตโอลิมปิกแล้วมาแล้ว ก็ไปเลือกรูปน้องนะคะที่อัลบั้มภาพ มาแล้วค่ะรูป เสร็จแล้วเราก็ไปที่ขอบภาพเพื่อที่จะเลื่อนตำแหน่งอ่าหัวมาแล้วไม่หายแล้วนะคะ เสร็จแล้วพิมพ์แก้ข้อความข้างบนน้องเทนนิส คัดลอกวางคว้าเหรียญทองของไทยอ่าคว้าเหรียญทองของไทย แล้วก็แก้แก้
อ่าโอลิมปิกนี่นะคะใช้ตามนี้เลยเสร็จแล้วเราก็ร่วมวันเกิดนะคะเค้กโอเคเค้กเราก็เลือกเค้กนะคะโอเคตามนี้เลยนะ Happy birthday อ่าแล้วก็เป็น Happy birthday ด้วยค่ะแล้วก็ร่วม Happy birthday โอเคเสร็จแล้วก็นะคะคำพูดนะคะใส่ไปเป็น Happy birthday B I R birthday ลองดูโอเคมาแล้วแล้วก็ Happy birthday ใส่ข้อความค่ะ Happy birthday เลื่อนเค้กมาตรงนี้โอเคค่ะเสร็จแล้วเราก็นะคะนี่คัดลอกตรงนี้เลยไม่ต้องไปเพิ่มนะคะเสร็จแล้วก็ฉลองนะคะฉลองวันเกิดครบยี่สิบเจ็ดปีแปดสิงหาคมนี้โอเคประมาณนี้เนาะโอเคนะคะเราก็มาตัดเนี่ยจากรูนะคะปุ๊บแล้วยังไงคะแล้วก็ตัดนะคะจากรูแปดสิงหาคมนะคะไปอ่าครบยี่สิบเจ็ดปีแล้วก็นะขึ้นอีกบรรทัดหนึ่งโอเคประมาณนี้ค่ะเป็นการแต่งภาพเพื่อเชิดชูเกียรติน้องเทนนิสนะคะแล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับน้องเทนนิสกันทุกท่านค่ะก็โพสเป็นนะคะโพสต์แต่งภาพเพื่อเชิดชูเกียรติประวัติให้กับน้องเทนนิสและร่วมฉลองวันเกิดครบยี่สิบเจ็ดปีแปดสิงหาคมนี้ให้กับน้องเทนนิสเช่น
น้องเทนนิสสุดในรุ่นเก่งที่สุดทำถึงมาก อย่าลืมอยากแต่งภาพสวยต้องทอทอทอทำทันที มีคำถามข้อสงสัยสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ